สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมา พบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลาย บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนย มานำเสนอแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ สมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็น เนื้อข้าวสุกนะครับ แต่ก็มีส่วน ผสมหลักคือ ปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ แล้วก็ผงตรีนิสิงเห นะครับ แล้วก็มีดินโป่งเหลือง หินศิราธิคุณ แล้วก็หินแร่ทอง เป็นตัว เสริมเข้ามาในยุคปลายนะครับ เรา จะเห็น เม็ดแดงเม็ดดำ ในพระยุคปลายนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ได้หมดไปแล้ว แต่ก็จะมี ดินโป่งเหลือง หินศิราธิคุณ หินแร่ทอง บางครั้งเราก็จะเจอเมล็ดโพสุก รวมทั้ง ดอกพิกุล สิ่งเหล่านี้เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็จะ เอามาตากแห้งบดเป็นมวลสาร ผสมกัน ในพระยุคปลายนี้นะครับ รวมทั้งบางครั้งเราก็จะเห็น ว่าน108ดอกไม้มงคล เราก็จะเจอมวลสารที่หลากหลายในพระยุคปลายนะครับ ดังนั้นถ้าเรา คิดว่าพระสมเด็จวัดระฆัง มีแค่5บล็อกพิมพ์5วรรณะ ตามที่ เซียนในสมาคมใหญ่ๆเขาคุยกันแบบนั้นเราก็ ตั้งสติ แล้วก็ พากันพิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับ สมเด็จท่านมีเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์ ร้อยๆเนื้อหาและมวลสารนะครับ ถ้ากลุ่มอนุรักษ์อย่างพวกเรา ก็จะพากัน มองหลากหลายมิติ นะครับ เพราะวัตถุประสงค์ของกลุ่มอนุรักษ์เราไม่ได้มองปัจจัยเป็นหลัก มองถึงพุทธคุณ เราหวังอยากจะครอบครองสมเด็จแท้สักองค์ หวังพุทธคุณท่านได้ครอบครองได้ดูแลปกปักคุ้มครองรักษาเรานะครับ แต่ถ้าเราเป็นสายพาณิชย์เขาก็จะมองการตลาด มีบล็อกพิมพ์ที่กำหนดมีตำหนิมีจุดมีแบบที่เขากำหนดได้ สามารถนำมาแล้วก็ไปต่อได้ นั้นเรียกว่า สายพาณิชย์ เรามองคนละมุมแต่อย่างน้อยเราก็เป็น ผู้ที่สืบทอด เจตนารมณ์ รักษาไว้ซึ่งพระศาสนา เราก็เปิดใจให้กว้างนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่คอยติดตามพ่อใหญ่มหาเองก็ คงเข้าใจว่าพระที่นำมาก็ไม่สวยนะครับ มีหลากหลายมิติหลากหลายมุมหลากหลายเนื้อหา นะครับ พ่อใหญ่มหาเองไม่ได้ขายพระไม่ได้ปล่อยเช่าพระนะครับ แต่เป็นการนำมาเพื่อที่จะ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ซึ่งกันและกัน ถ้าเราเจอรูปแบบมวลสารพิมพ์ที่แตกต่างไปก็เปิดใจให้กว้างนะครับเพื่อนๆเรามาเปรียบเทียบ เราเห็นพระสวยพระงามพระตามแบบฉบับของ พระวัดระฆัง ตามสื่อโซเชียลตามเว็บเพจต่างๆสวยงามไร้ที่ติ ผ่อง แล้วก็ สามารถที่จะซื้อหาได้ ตามนั้น แต่ถ้ากลุ่มอนุรักษ์พระก็จะไม่สวยไม่งาม มีการแตกหักไปบ้างนะครับ อย่างองค์นี้เป็น องค์ที่มีเนื้อหามวลสารที่เป็นเม็ดข้าวสุกนะครับ เม็ดข้าวสุกนี้เวลาส่องเขาจะใสนะครับนี่ใสใสเลยนะครับเพื่อนๆนี่ส่อง พ่อใหญ่มหาเองก็อันดับแรกก็สัมผัสด้วยมือ แล้วก็ มองด้วยตา จบลงด้วยที่กล้อง 15x บางครั้ง ก็รู้สึกได้ด้วยตัวเองนะครับเพื่อนๆเรียกว่ามีจิตสัมผัสพุทธคุณเฉพาะตัว เราเองก็สวดมนต์ภาวนาคาถาชินบัญชร อยู่เป็นประจำเราเริ่มใสศรัทธา ในองค์สมเด็จท่านอยู่แล้ว เมื่อเป็นแบบนี้เราก็ต้อง รู้จักพิจารณาให้ดี เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดอย่างองค์นี้ มวลสารหลักเลยก็คือเนื้อข้าวสุกนะครับ เนื้อข้าวสุกเวลาเรามองนะครับเพื่อนๆลักษณะสีของท่านก็จะดูแจ่มใสนะครับ เห็นเป็นเม็ดเนื้อข้าวสุกเลยนะครับนี่อย่างที่ผมชี้นี่นะครับเป็นเม็ดเนื้อข้าวสุกเลยนะครับนี่ เม็ดเนื้อข้าวสุกเลยนะครับแล้วก็ ตรงที่ขานี่ก็เป็นเม็ดเนื้อข้าวสุกนะครับ องค์นี้ลักษณะซุ้มระฆังนะครับตามตำนานในตำราก็บอกว่าสมเด็จ แท้เนี่ย ซุ้มระฆังนี่ไม่ว่าจะเป็น พิมพ์ไหน บล็อกไหนซุ้มระฆังเขาจะไม่เสมอเรียบเหมือนกันนะครับ ยุบแยกเว้าแหว่งไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งนะครับ จะไม่เรียบตึงเสมอกันทุกด้านนะครับ สมเด็จแท้เนี่ยซุ้มระฆังเนี่ยไม่ยุบตรงนั้นก็ต้องยุบตรงนี้แยกแตกกันไปนะครับ ลักษณะพิมพ์นี้ เราเห็นก็จะเหมือนพิมพ์ลุงพุฒ ที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ เราจะเห็นลักษณะเนื้อนะครับ เนื้อ ตรงที่ ทรวงอกนี้นะครับเป็นร่องนะครับเป็นลักษณะเส้นผ้าสังฆาติ ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นเป็นเม็ดข้าวสารนะครับเนี่ยเม็ดข้าวสารเห็นเป็นเม็ดใสเลยนะครับ ซอกรักแร้นี้ก็จะสูงนะครับโดยเฉพาะด้าน ขวาเราซ้ายองค์พระเนี่ย ซอกรักแร้ท่านนี้ก็จะสูงขึ้นนะครับ ด้านในก็จะม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็จะเป็นคราบน้ำตาลนะครับ คราบน้ำตาล ไหม้นี้ดูแล้วเป็นคราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับ เป็นคราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับดูให้ดีนะครับนี่ ทั้งด้านหน้านะครับหน้านี่ก็เป็นลักษณะข้าวหลามตัดเลยนะครับ มีลำคอ เลือนลางนะครับดูสวยงาม เป็นเมล็ดพริกไทยเลยนะครับหน้านี่โดยเฉพาะเกศนะครับ เกศนี้ทะลุซุ้มพาดผ่านซุ้มระฆังไป เลียวสวยงามอ่อนช้อยสะบัดไปทางด้าน ซ้ายเราฝาองค์พระนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ แล้วลักษณะตรง ความ เอียงโยของซุ้มระฆังนี้จะบิดพลิ้วนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆดู ซุ้มระฆังบล็อกพิมพ์ของลุงพุฒเนี้ยก็จะเห็นได้นะครับนี่ ลักษณะการโยของพิมพ์ตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็การม้วนหด ด้านในของซุ้มระฆังก็คล้ายกันนะครับ แล้วรอยปริแยกนะครับนี่ รอยปริแยกเป็นรากผักชีเลยนะครับนี่ ลักษณะเป็นคราบน้ำตาล อันที่จริงเนี่ยเป็นข้าวน้ำมันตังอิ้วนะครับเพราะเนื้อข้าวสุกเนี่ย ข้าวสุกเนี่ยเขาเป็นจุลินทรีย์อย่างหนึ่งเป็นโปรตีนอย่างหนึ่งเมื่อมาเจอน้ำอ้อยเคี่ยวหรือน้ำผึ้งหรือน้ำมันชางอิ้วเนี่ยเขาก็จะจับกันแน่น แน่นแล้วก็เขาก็จะซึมออกมาภายนอกเหนือผิวพระก็จะเป็นลักษณะสนิมน้ำหรือสนิมเหล็ก นะครับ โดยเฉพาะขาตรงนี้เห็นเป็นเม็ดเลยนะครับนี่สวยงามนะครับ แล้วก็ฐานพระตรงนี้ก็ มนใหญ่ชัดเจนนะครับ เราจะเห็นเส้นผ้านิสีธนะนะครับนี่เลือนลางนะครับตรงนี้ แล้วก็ลักษณะคมขวานตรงนี้นะครับฐานสิงห์นี้เหมือนท้องช้างเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ ลักษณะเป็นท้องช้างเลยนะครับ เนื้อก็ลดหลั่นกันลงมานะครับ ส่วนฐานหมอนรองสิงห์นี้ก็มนนะครับมนกลม ดูเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เมื่อเราดูด้านหน้าแล้วเราก็มาดูด้าน หลังกันนะครับซึ่งด้านหลังนี้จะเป็นตัวตัดสินได้ว่า เราจะซื้อหาหรือเราจะเช่าพระนี้ บางท่านก็บอกว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ เป็นจุดชี้ตายได้เลยที่เราจะต้องเสียเงินนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเราจะเห็นลักษณะการแตกออกขององค์นี้นะครับนี่ ด้านในนี่เป็นปูนเปลือกหอยเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ เนื้อข้าวสุกก็จริงแต่ว่าปูนเปลือกหอยนี่จะเป็นตัวประสานหลักนะครับนี่ เราเห็นเป็นเม็ดข้าวขาวเนี่ยเหมือนลักษณะเป็นเนื้องอกขึ้นมานะครับ บางท่านก็บอกว่าสมเด็จวัดระฆังนี่เป็นสมเด็จที่มีชีวิตนะครับ เมื่อส่วนไหนที่สึกหรอชำรุดเขาก็จะแตกหัก เสริมตัวเองขึ้นมาใหม่ซึ่งเราก็เรียกว่าเป็นเม็ดพระธาตุงอกอย่างขาวๆนะที่ผมชี้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย3เม็ดนะครับในเม็ด1เม็ด2แล้วก็เม็ด3นี่นะครับ ถ้าเราส่องด้วยกล้อง 15x ก็จะเห็นเป็นหลุมเล็กหลุมใหญ่ผุดขึ้นมาเหมือนปูนเปลือกหอยแบบนั้นเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับรอยแตกเป็นรากผักชีเลยนะครับนี่ เราก็จะเห็นการยุบแยกแตกออกของ พระที่มีอายุ170 ปีนะครับ170 ปีให้เห็นไหมครับนี่ เราก็จะเห็นเป็นคราบ คราบน้ำมันชังอิ้วผุดขึ้นมาให้เห็นตามเนื้อพระอย่างนี้นะครับนี่ เป็นเม็ดข้าวสุกเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ลักษณะการแยกการแตกของผิวพระเนี่ยครับ นี่คือลักษณะของปูนเปลือกหอยที่ผุดขึ้นมาเสริมขึ้นมาในตัวที่แตกไปนะครับ ด้านหลังนี้คือความเก่าธรรมชาติ170 ปีโดยประมาณนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ ทีนี้เราดูด้าน หลังแล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างขององค์พระจะเป็นยังไง เป็นตัวชี้ขาดเลยนะครับ บางท่านถึงกับว่าเป็นจุดจ่ายตังเลยนะครับนี่ เราจะเห็นเป็นคราบ น้ำมันชังอิ้วเกิดขึ้นนะครับนี่ เป็นลักษณะข้างเรียบนะครับ ไม่ตัดจากหน้าไปหลังหรือหลังมาหน้านะครับเราจะเห็นเป็นเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่ เป็นเม็ดผุดขึ้นมาเนี่ยใสเลยนะครับ อย่างนี้คือเม็ดพระธาตุงอกนะครับ อันนี้แหละคือเนื้อมวลสาร ของปูนเปลือกหอยนะครับ ด้านใน อย่างนี้นะครับนี่ เห็นชัดนะครับเราดูอีกมุม หนึ่งนะครับเราดูทุกมุมเลยนะครับนี่ ความงาม ที่เป็นธรรมชาตินะครับดูอีกข้าง เราก็จะเห็นหลุมเทพ นะครับ ขาวๆนี้ก็คือ เป็นเม็ด หินศิลาธิคุณนะครับที่ผุดขึ้นมาตาม ร่องหลุมเทพนะครับ เห็นชัดนะครับนี่ ดูอีกมุมนะครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะ ผงขาวๆนะครับ เป็น คราบแคนไซต์ที่เกิดขึ้นในหลุมเทพนะครับ ลักษณะอย่างนี้ เราดูทุกมุมแล้วเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ลักษณะอย่างนี้เราก็เรียกว่า พิมพ์ลุงพุฒนะครับลักษณะแบบเดียวกัน สวยงาม เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ